ฉีดตัวเดียว วันนี้จะฉีดกี่ตัวคะ
ฉีด3ตัวครับ
ฉีด3ตัว
ครับ
วันนี้
วันนี้ฉีดปานวาดไป
ฉีดปานวาดแล้วเหลือใครแค่นี้
เหลือทอแสงกับกระเกต
เอาแล้วไอ้แค่นะบ่ฉีดเหรอ
เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
ไม่ได้อยู่ในลิสต์
<laughs> เดี๋ยวเราฉีดก่อนนี่ตื่นมาแล้วลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้ว
ฉีด
เมื่อกี้นอนอยู่ก็เลยไม่อยากฉีด
ดูลูกสาวเขานะคะทุกคน ไม่อยากจะเว้าฮอดเลยนะคะ ดูเขาค่ะ ดอกเขาอย่างใหญ่เลยอะ ดูแผ่นหลังนะคะทุกคน น้องน่ารักมาก ประกายแสง ลูกแม่ทอแสง หน้าตาน่ารัก สวยมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ ดูแม่เขาค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะให้ยาบำรุง ให้ยาบำรุงเพื่อจะ
นี่จับ
หลังจาก เอ้า ทำไมไม่ปิดคอก หลังจากเป็นหมอตำแยก็มาเป็นหมอ
ไม่เอาไม่เอา
ระวังเขา ระวังเขา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใจเย็นลูก ทอแสง เย็นลูก ขณะนี้คุณหมอก็กำลัง ทาแอลกอฮอล์เข้าไปนะคะ เพื่อที่จะ ฆ่าเชื้อ แล้วคุณหมอก็ใช้มือจิ้มเข้าไปเลยนะคะทุกคน อ๋อ สลิงค่ะ <laughs> ก็ อาจจะมีการเบลอนิดนึงนะคะ เฮ้ย เขาจะว่าเราไหมเนี่ย <laughs> ไอ้อะไรนะ ไอ้ Facebook อะ ไอ้ YouTube ทำพอฉีดเข้าไปแล้วก็ เอามือเหนี่ยงเหนี่ยงนะคะทุกคน เหนี่ยงเพื่อไม่ให้มัน ตัวยามันเป็นก้อนนะคะ แล้วก็เอากำปั้นทุบๆนิดหน่อยค่ะ เป็นการละลาย ตัวยาบำรุงที่จะฉีด ลงไปในควาย พอเสร็จแล้ว ตัวเล็ก เอาตัวเล็กจ๋าคนเดียว เสร็จแล้วก็จะ ไปต่อ
นี่กระเกตไม่ฉีดอ่ะ
ตัวไหน ฉีดตัวไหนบ้าง หนู
กระเกตฉีดไหม
โอเค ฉีดก็ได้นะครับถ้าจะฉีด
เดี๋ยวเราเอา3ตัวนี้ก่อนเนาะ
งั้นก็ดึงมาอีก ตัวนี้ก็ฉีดเลย
เดี๋ยวเราฉีด
เออ ฉีดตัวนี้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นลูกสาวหมอนะคะ ลูกสาวหมอแมนนะคะ เขารักมากค่ะตัวนี้ คือใครแตะไม่ได้เลยนะคะทุกคน จับ เนาะ เพราะว่าหัวแก้วหัวแหวนเขาเลยนะคะ เอาไม่เอาใส่ แบบ แน่นๆเหรอ
ได้
ได้ไหม เป็นทั้งหมอตำแยนะคะ เอาควายออกลูกนะคะ
ยังบ่เป็นเดอบ้าเท่านั้นคือบ๊อบโจว่า
เป็นทุก <laughs> เป็นทุกอย่างนะคะ ยังไม่เป็นแต่ผีบ้านะคะ <laughs> ไม่รู้ บางทีก็อาจจะบ้าไปแล้วมั้งโดยไม่รู้ตัวนะคะทุกคน
อะไร
ใจเย็นลูกใจเย็น ได้แล้วค่ะ ใจเย็นเลย เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วลูก ไปดึงมา ฉีดเลย กาลเกต น่าจะเรียงตัวเลยเนาะ มีเยอะไหมยา
ขวดเดียวใกล้หมดแล้ว
ฉีดเพื่ออะไร ฉีดเพื่อบำรุง มันเป็นยาบำรุงค่ะ ช่วยเจริญอาหาร ให้กินอาหารได้ ดีค่ะ ก็เดือนละ1ครั้ง อันนี้ คือ ปศุสัตว์เขาแนะนำมาค่ะ เพราะว่าทุกตัวต้องมีการ บำรุง และยิ่ง ให้นมลูกอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นการบำรุงตัวแม่ที่ให้กิน ให้เจริญอาหารกินได้เยอะ การเจริญเติบโต การให้นมลูก อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะดีค่ะ อันนี้สาว น้อยค่ะ สาวน้อยแต่ไม่น้อยนะคะ อายุน้อยแต่ ร่างกาย สมบูรณ์ค่ะทุกคน บักจึกเลยนะคะทุกคน ลูกเจ้าขุนไกรค่ะ เอาอีกละ หากบางสร้างเบียงอีกแล้ว ให้ก็ให้เบิดทุกตัวเนี่ย ไม่ใช่มันว่าให้ แต่ลูกเจ้าของวะนี่แม่ โอ้ อิหยัง
ยา ไป จะได้กินหน่อย
ไปฉีดเบิดสุโตก็คือบ่ให้กันเบิดสุโตมึง
ให้ไปแล้ว
ให้แต่ลูกเจ้าของแหม่ โอ้ยตาย ปานเพชร เบิ่งเสียงหย่ำ พวดๆอยู่นี่ก็ได้ หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี ขณะนี้ก็ประมาณ 2 ทุ่มนะคะ เขาก็จะให้อาหาร ทุกตัวน้องควาย ก็จะตื่นมากิน อาหารรอบดึกค่ะทุกคน อันนี้คือรอบสุดท้ายที่ให้อาหารนะคะ เขาก็จะลุกมากิน สักพักหนึ่งก็จะนอนเงียบ ทางโน้นก็จะกินเหมือนกันนะคะทุกคน ยืนทุกตัวเลยนะคะ คอกใหญ่ฝั่งโน้น ฝั่งโน้นคอกใหญ่ค่ะ เขาจะกำลังจะกิน ส่วนพญาขุนก็อยู่ฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้ลูกๆเมียๆเขานะคะทุกคน พวกลูกพวกเมียเขานะคะ เสียงตดติเดี๋ยวนี้อืดว่าหั่นนะ <laughs> เป็นสาวเป็นนางนะเกดแก้ว ฮะ